สวัสดีค่ะ หายไป2วันเลยนะคะ มีคนก่อกวนอยู่ข้างๆอะทุกคน อันนี้พอดีตั้ง topic เอาไว้ค่ะว่าวันพรุ่งนี้เราออกจากบ้านเราจะต้องพบเจอกับอะไรบ้างนะ ทั้งเรื่องของการงาน เรื่องของการเดินทางการเงิน เรื่องของภาระหน้าที่ เรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามกว้างๆเนาะ แล้วก็เปิดมาได้แบบนี้ มันเป็นไพ่ความรักขึ้นเลยอะตัวเอง ก็คือพรุ่งนี้ถ้าในด้านของการทำงานอาจจะเจอความขัดแย้งในหน้าที่การงานบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะเจอความผันผวนกับอะไรต่างๆ อย่างนี้เนาะในภาระการทำงานหรือการติดต่อประสานงานนะคะ แต่ว่าเราอะจะผ่านพ้นไปได้เนาะถ้าเป็นในเรื่องของการงาน ก็คือความรักความเอาใส่ใจ ความเอาใจใส่จากคนในท่าที่จากคนในที่ทำงานนะคะ แล้วก็จากความใส่ใจของตัวเองด้วยรวมถึงคนรอบข้างนะ ความสามัคคีกันในทีมงานก็เป็นไปได้นะคะ ที่จะทำให้สิ่งต่างๆ นั้นมันบรรลุไปได้ดีลงานติดต่อประสานงานอะไรไว้ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในด้านของความรักก็ตรงไปตรงมาเลยนะ อาจจะพบรักที่ดีๆ ก็ได้หรือว่าคนที่มีปัญหาขัดแย้งกันอยู่ก็อาจจะกลับมาคืนดีกัน ก็เป็นไปได้นะคะ ในสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอะอะไรใด ๆ ก็ตามอะมันถูกตั้งไว้อยู่บนความไม่เที่ยงเนาะในเรื่องของการดำรงชีวิตต่างๆนะคะ นี่ก็คือที่ครูไพ่บอกเอาไว้นะคะ ก็นำมาฝากกันแต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ หายไป2วันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ